พอมาถึงตัวนี้ ปิดออกไป แล้วก็ถัดไปใหม่ ทำตามขั้นตอนเลยนะคะ วันนี้ทำสองเครื่องค่ะ ยังไม่ต้องต่อสายสาย ยู เอส บี นะคะ ทำตามได้เลยนะคะ กดปุ่มสองปุ่มนี้นะคะ ให้ไฟกระพริบสลับกันนะคะ ถัดไป ค่ะ พอมาถึงขั้นตอนนี้ก็ next ได้เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ให้ใส่ ตรงนี้ให้ใส่ serial เครื่องนะคะ เป็นตัวใหญ่นะคะ ก็กดตกลงค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นก็กดถัดไปได้เลยค่ะ แล้วก็ถัดไปค่ะ ค่ะ ก็รอจนกว่าจะติดตั้งเสร็จนะคะ ค่ะ พอขึ้นตัวนี้มานะคะ ก็ถัดไปเลยค่ะ อืม รับถัดไปค่ะ อัปเดตซอฟต์แวร์ โอเคนะคะ